หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ วัดสะแก เล่าเรื่องหลวงปู่โลกอุดร อีกหนึ่งครูบาอาจารย์ผู้ที่คนนับถือท่านทั่วทั้งแผ่นดินคือ พระเดชพระคุณหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ วัดสะแก หลวงปู่ดู่ท่านบวชเรียนกับหลวงพ่อกันวัดพญาตจังหวัดอยุธยา เมื่อบวชแล้วท่านก็ตั้งใจทำพระกรรมฐานออกธุดงค์จนสำเร็จจิตได้อภิญญาเป็นที่ปรากฏ เกียรติประวัติของท่านนั้นเป็นที่นับถือกันว่าท่านคือภาคหนึ่งของพระศรีอริยเมตไตรที่ลงมาบำเพ็ญบารมี และท่านคืออีกภาคหนึ่งของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดลงมาสร้างบารมี กล่าวว่าองค์หลวงปู่ดู่นั้นเป็นพระโพธิสัตว์ผู้บำเพ็ญบารมีมาเต็มเปี่ยม ท่านคือองค์เดียวกันกับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดและเป็นองค์เดียวกันกับพระศรีอริยเมตไตรทั้งนี้มีครูบาอาจารย์ที่ยืนยันในคุณงามความดีของท่านได้แก่ หลวงปู่บุตรดาถาวโล หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ครูบาบุญชุ่มญาณสังวโล หลวงพ่อเกษมเขมโก หลวงปู่กัสสปะมุนี เป็นต้น เกียรติคุณของท่านด้านการรู้เห็นอย่างรู้วาระจิตมีมากมาย เกี่ยวกับหลวงปู่โลกอุดรนี้ หลวงปู่ดู่กล่าวไว้หลายวาระดังนี้คือ ครั้งหนึ่งท่านเล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่า สมัยที่ท่านเดินธุดงค์ในป่านั้น ท่านป่วยเป็นไข้ป่ามาลาเรีย เกือบเอาชีวิตไปทิ้งเสียแล้ว คราวนั้นมีพระภิกษุลึกลับรูปหนึ่ง รูปร่างสูงใหญ่ผิวดำ เอายาลูกกรมาให้ท่านฉัน หลังจากฉันยาของพระภิกษุลึกลับเพียงเม็ดเดียว อาการอาพาธก็หายเป็นปลิดทิ้ง เมื่อกลับมาหาพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อกันจึงเล่าเรื่องถวาย หลวงพ่อกันได้กล่าวว่า องค์นี้เป็นพระสำคัญ ท่านอยู่มาหลายยุคหลายสมัยแล้ว คอยช่วยเหลือพระผู้ปฏิบัติดี การได้พบแสดงว่าเป็นผู้มีวาสนามากๆ ที่สำคัญกว่านั้นคือท่านเล่าเรื่องหลวงปู่โลกอุดรให้ศิษย์ของท่านฟังว่า หลวงปู่โลกอุดรมีตัวตนอยู่จริง และอธิบายให้ฟังว่า ในสมัยอยุธยา ท่านใช้ชื่อว่าคง เป็นพระอภิญญาอยู่วัดกุดีดาว และเหตุที่เรียกว่าวัดกุดีดาวนั้นเล่าว่า ครั้งหนึ่งหลวงปู่โลกอุดร ท่านนั่งเสื่อแล้วเสกให้เหาะขึ้นไปบนฟ้า ลอยเข้าไปถึงเขตราชฐาน พวกนางสนมกำลังเล่นน้ำเห็นเข้า ก็กลัวรีบไปทูลพระเจ้าอยู่หัวให้ทราบ พระเจ้าอยู่หัวมีรับสั่งให้จับตามไปถึงกุฏิท่าน ทหารล้อมเอาไว้หมด ท่านก็ไม่ออกมา จนรับสั่งให้จุดไฟเผา หลวงพ่อใหญ่โลกอุดรท่านก็แสดงฤทธิ์ใช้อภิญญาลอยขึ้นไปบนฟ้าแต่ไม่ได้ลอยเฉพาะตัวของท่านกลับลอยขึ้นไปทั้งกุฏิชาวบ้านเห็นเป็นเรื่องอัศจรรย์กันทั่วและเหตุที่กุฏิของท่านติดไฟแล้วจึงเห็นเป็นดวงไฟลูกใหญ่ลอยอยู่บนฟ้าคล้ายดาวอีกหนึ่งดวงชาวบ้านเลยเรียกว่ากุดีดาวแต่นั้นมา นี่คือเรื่องหลวงปู่โลกอุดรที่หลวงปู่ดู่ท่านเปิดเผยและยืนยันว่ามีตัวตนอยู่จริง และเรื่องนี้ทำให้เราได้ทราบเรื่องของหลวงปู่โลกอุดรเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่ง ขอบคุณท่านเจ้าของภาพและบทความและเนื้อหาข้อมูลจากหนังสือบารมีเหนือโลกหลวงปู่เทพโลกอุดรหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเป็นพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งที่เคยพบหลวงปู่บรมครูพระครูธรรมเทพโลกอุดร ดังที่คุณวิรัตโรจนะจินดาได้บันทึกไว้ดังนี้ เหตุการณ์ครั้งหนึ่งเกิดขึ้นในช่วงที่ข้าพเจ้าเริ่มตระเวนหาครูบาอาจารย์ตามวัดต่างๆตามคำแนะนำของผู้ปฏิบัติธรรมวันหนึ่งข้าพเจ้าได้เดินทางไปกราบหลวงปู่ดู่ที่วัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อไปถึงนั้นเป็นเวลาสี่โมงเย็นข้าพเจ้าได้ไปถามเด็กวัดว่ากุฏิหลวงปู่ดู่อยู่ทางไหนเด็กคนนั้นก็พาข้าพเจ้าไปจนพบตัวท่านขณะท่านกำลังอยู่ที่ศาลาริมน้ำข้าพเจ้าเข้าไปกราบเท้าท่านท่านก็เมตตาและถามว่ามาจากที่ไหนข้าพเจ้าก็กราบเรียนถามท่านว่ามาจากกรุงเทพ แล้วท่านก็นั่งหลับตาอยู่นานสองนานจนข้าพเจ้าคิดไปต่างๆนานาว่าท่านคงไม่สบายเวลาผ่านไปนานพอสมควรพอท่านลืมตาขึ้นข้าพเจ้าก็รีบถามท่านทันทีว่า หลวงปู่ไม่สบายหรือเปล่าหลานจะไปซื้อยามาถวายท่านก็ตอบข้าพเจ้าว่าฉันกำลังคุยกับหลวงพ่อเกษมที่ลำปางอยู่จึงไม่สามารถพูดคุยกับเธอได้ เหตุการณ์ครั้งนั้นข้าพเจ้าแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าหลวงปู่ดู่ท่านอยู่ถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะสามารถส่งกระแสจิตติดต่อกับหลวงพ่อเกษมที่อยู่ลำปางได้มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้จิตใจก็เกิดปรามาสท่านเพราะขณะนั้นข้าพเจ้ายังไม่แตกฉานในเรื่องธรรมะภายหลังต่อมาข้าพเจ้าได้เริ่มปฏิบัติพระกรรมฐานเริ่มศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงได้เข้าถึงอย่างลึกซึ้งท่านคือพระสุปฏิปันโนรูปหนึ่งข้าพเจ้าจึงได้กลับไปที่วัดสแกอีกครั้งหนึ่งพร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียนและเครื่องสักการะเพื่อขอขมาลาโทษที่เคยล่วงเกินด้วยกายวาจาหรือใจก็ตามท่านก็เมตตาให้โอวาทและอบรมสั่งสอนธรรมะแก่ข้าพเจ้านับตั้งแต่นั้นมา จากนั้นข้าพเจ้าก็ได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่าน ท่านได้สอนวิปัสสนากรรมฐานจนข้าพเจ้าพอได้รู้ได้เห็นบ้างตามสมควรทำให้ข้าพเจ้าทราบว่าพระสุปฏิปันโนนั้นสภาวะจิตสภาวะธรรมของท่านละเอียดอ่อนสามารถติดต่อถึงกันได้ไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลแค่ไหนก็ตามหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญท่านเป็นหน่อพุทธภูมิที่จุติลงมาเพื่อค้ำชูพระพุทธศาสนาท่านเพียรสั่งสอนอบรมเหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์ของท่านให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อมิให้ตกไปสู่อบายภูมิหลังจากละสังขารไปจากโลกนี้แล้ว ข้าพเจ้าได้พบเห็นบารมีในทางธรรมของท่านสมัยที่ข้าพเจ้าไปรับใช้ท่านอยู่เมื่อครั้งท่านสร้างพระสมเด็จลักษณะมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่เหนือสุดของพระพรหมวิธีการสร้างของท่านนั้นท่านแกะแม่พิมพ์ขึ้นมาด้วยตัวของท่านเองรวมทั้งท่านทำผงวิเศษเองมีตะไคร่โบสถ์ผลณปัตตลอดซึ่งท่านสำเร็จวิชาณปัตตลอดมาจากครูบาอาจารย์ของท่านซึ่งวิธีการนั้นทำได้โดยใช้ชอล์กเขียนอักขระเลขยันต์ลงบนกระดานฉนวนเมื่อเขียนเสร็จแล้วก็ใช้มือลูบเบาๆที่อักขระเลขยันต์นั้นผงวิเศษก็จะทะลุกระดานฉนวนลงไปในบาตรจากนั้นนำผงวิเศษนี้ไปผสมกับปูนขาวปั๊มออกมาเป็นพระสมเด็จตามต้องการ พระที่หลวงปู่ดู่สร้างไว้รุ่นแรกๆนี้วิธีอธิษฐานจิตของท่านเป็นเรื่องแปลกมหัศจรรย์และเล่าขานสืบต่อมาดังนี้ ท่านจะนำพระที่สร้างไว้แล้วเข้าไปไว้หน้าพระประธานในโบสถ์โยงสายสิญจน์จากโบสถ์ลงมาที่กุฏิของท่านแล้วปิดหน้าต่างทุกบานรวมทั้งประตูโบสถ์ก็ล็อกกุญแจเรียบร้อยวันนั้นเป็นวันอาสาฬหบูชาเมื่อพระภิกษุสามเณรสมณชีพราหมณ์และอุบาสกอุบาสิกาที่ไปปฏิบัติธรรมกับท่านทำวัดเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็กล่าวว่าวันนี้เป็นวันดีฉันจะเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอริยสาวกทุกพระองค์พระครูบาอาจารย์ของฉันมีหลวงปู่บรมครูพระครูธรรมโลกอุดรหลวงปู่ทวดวัดช้างให้สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงพ่อกันวัดพญาตมารวมอธิษฐานจิตในเวลาสองยามของค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนจงร่วมจิตอธิษฐานด้วยพอได้เวลาสองยามท่านก็นั่งลงจุดธูปเทียนสักการะบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและท่านเองก็นั่งสมาธิอธิษฐานจิตพระเครื่องของท่านด้วย และแล้วสิ่งมหัศจรรย์เหลือเชื่อก็บังเกิดขึ้นเหล่าบรรดาพระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาตลอดจนสมณะชีพราหมณ์ที่นั่งอยู่ในที่นั้นต่างได้ยินเสียงสวดมนต์ดังออกมาจากในโบสถ์ซึ่งปิดสนิทหมดทุกด้านและไม่มีใครอยู่ในนั้นเลย พระเครื่องของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ รุ่นนี้ผู้ใดได้สักการะบูชาพร้อมทั้งปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรมมีกาย วาจา ใจบริสุทธิ์ก็บังเกิดพระธาตุเสด็จมาที่องค์พระนั้นเป็นที่อัศจรรย์